สวัสดีครับ bank honda นะครับ วันนี้แบงค์จะพาลูกค้ามาดูรถยอดนิยมและขายดีมากๆในตอนนี้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็น Honda HRV e:Hev หรือว่าตัว HRV Hybrid นั่นเองนะครับ Honda รุ่นนี้ที่ลูกค้าเห็นอยู่ข้างหน้านะคะ จะเป็นรุ่น EL ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 179,000 ถ้าสีขาวมุกและสีแดงมุก ราคาค่าสีเพิ่มอีก 10,000 บาท แต่ถ้าเกิดเป็นสีดำมุกนะครับ เพิ่ม 6,000 บาท ส่วนคันนี้สีเทาดำ Meteor ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ จะไม่เพิ่มค่าสี เดี๋ยวแบงค์พาลูกค้ามาดูนะครับว่ารุ่น EL รุ่นนี้มีออปชันอะไรได้บ้างที่ลูกค้าได้นะครับสำหรับรถคันนี้ เริ่มจากข้างหน้าเลยนะครับ ที่ลูกค้าเห็นนะครับจะเป็นไฟหน้า LED นะครับ ตัวไฟส่องสว่าง ไฟสูงนะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวด้านหน้า จะมีไฟ daylight ให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือเรียกง่ายๆว่า ด้านหน้าจะเป็น Full LED ทั้งหมดรวมถึงไฟตัดหมอกด้วย ถ้ารุ่น EL จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ ส่วนกระจังหน้าของรุ่น EL นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ รถสีขาวก็จะเป็นสีขาว สีดำก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนล้อนะครับ ล้ออัลลอยจะมีขนาด 17 นิ้วนะครับ ก็คือเป็นลายล้อแม็กลายนี้เลยสีเทาสีเทาเทาดำดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวขอบด้านล่างชายด้านล่างก็คือตัวบังโคลนตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ ถ้ารถสีขาวจะเห็นชัด เพราะว่าเขาจะตัดกัน แต่คันนี้จะเป็นสีเทา ก็จะดูค่อนข้างกลืนๆกันนิดนึงนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ จะมี Honda Lane Watch มาให้นะครับ ก็คือกล้องจะอยู่ด้านนี้นะครับ ประตูจะเป็นแบบ keyless นะครับ ก็คือเวลาลูกค้าปลดล็อก สามารถจับที่ด้ามจับประตูแบบนี้นะครับ หรือถ้าต้องการล็อกรถกดที่ตำแหน่งตัวนี้ เอามือสัมผัสแค่นั้นเองรถก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ไฟท้ายด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบ LED ในตัวของตัวไฟหรี่นะครับ แล้วก็ไฟที่เวลาเปิดไฟกลางคืนเนี่ย ตัวนี้จะเป็นไฟ LED เป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ สวยมาก ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายแบบ Kick Sensor ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดจากตัวปุ่มด้านล่างนี้ได้เหมือนกันนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือใต้โลโก้ Honda นะครับ หรือถ้าเกิดลูกค้าถือของมาเยอะๆ สามารถใช้เท้าเตะแบบนี้ได้เลยแล้วก็จะมีปุ่มสำหรับลูกค้ากดตัวนี้ค้างไว้นะครับ เมื่อลูกค้าเดินออกนอกรถไปแล้วนะครับ ประตูก็จะปิดเองจะมีสัญลักษณ์ตัว eHEV อยู่ด้านฝาท้ายตรงนี้นะครับ eHEV มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้ ส่วนตัวชายกันชนด้านล่างจะเป็นสี บรอนซ์สีเงินนะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินด้านๆนะครับ คันนี้แบงค์ติดตั้งเพิ่มให้ก็จะมีเซ็นเซอร์ 2 จุด นะครับทำสีเดียวกับตัวรถเลยก็คือถ้าตรงนี้มันจะเป็นการสีดำๆด้านที่แบงค์บอกมาตอนต้นคลิปนะครับ ก็คือจะเป็นสีทำสีเดียวเป็นสีดำกับตัวรถนะครับ มีเสาอากาศครีบฉลามมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ คันนี้แบงค์ติดฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะครับ รอบคันเลยความเข้มอยู่ที่ 60% นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่า จะบอกว่าตอนนี้แบงค์สตาร์ทรถอยู่นะครับ เสียงค่อนข้างจะเงียบมาก มาวัดจะเป็นแบบตัวเลขดิจิตอลแบบนี้นะครับ อันนี้จะแสดงในเรื่องของตัว ระดับน้ำมัน ความเร็วของกิโลรถนะครับ แล้วก็ตัวเลขไมล์จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอุณหภูมิภายนอก อันนี้เป็นระดับน้ำมันนะครับ ว่าอยู่ ระดับไหน อันนี้ก็คือง่ายๆครับ รถจะสตาร์ทแล้วจะเงียบมาก จุดสังเกตง่ายๆก็คือจะมีคำว่า ready ตรงนี้นะครับ ก็คือเครื่องยนต์สตาร์ทแล้ว ลูกค้าสามารถขับได้เลยนะครับ ระบบแอร์จะเป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะครับ ก็คือกดออโต้ได้เลยนะครับ หรือปรับแรงลมจากตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นแอร์ลมเย็นเป่าด้านบน เป่าด้านบนและด้านล่าง อันนี้จะเป่าเท้าอย่างเดียวนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นด้านบนจะเป็นลมอุ่นนะครับ ลมธรรมดา ส่วนด้านล่างจะเป็นลมเย็นนะครับ อันนี้อากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง หรือถ้าขึ้นรถมาแล้วร้อนกดแม็กคูลได้เลย เย็นแน่นอนนะครับ มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นะครับ ต่อบลูทูธได้นะครับ ฟังเพลง ที่ปัดน้ำฝนจะเป็นออโต้นะครับ แล้วก็ตัวเปิดปิดไฟหน้าจะเป็นออโต้ รุ่นนี้จะมี Honda Sensing ให้ครบทั้งหมดตั้งแต่รุ่น E เลยนะครับ ก็คือจะมีระบบเตือนช่วยเบรก เตือนออกนอกเลนนะครับ แล้วก็ช่วยควบคุมการทรงตัวของรถมีให้ครบเลยครับ ส่วนเวลาเปิดฝาท้าย ถ้าอยู่จากในรถสามารถกดปุ่มจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นปุ่มในตัวของปิดระบบ Sensing บางระบบที่สามารถปิดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นออโต้คู่หน้านะครับ กระจกขึ้นลง ล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถนะครับ อันนี้ก็คือปรับกระจกด้านขวา ด้านซ้าย ตัวพับกระจกกด ปุ๊บกระจกก็จะพับ เวลาไปจอดริมถนนหรือว่าจอดซ้อนคันก็พับกระจก ป้องกันการเฉี่ยวชนได้นะครับ คันนี้จะมาด้วย auto brake hold นะครับ แล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้า อันนี้จะเป็นตัวควบคุมเวลาลงทางลาดชันนะครับ อันนี้จะเป็นตัว Drive Mode ก็คือจะขับขี่ด้วย 3 โหมดด้วยกัน เดี๋ยวครั้งหน้าแบงค์จะมาทำคลิปสำหรับการปรับโหมดตัวนี้ให้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ช่องนี้เป็นที่วางของนะครับสำหรับรุ่น EL จะยังไม่มีตัว Wireless Charger ให้ Wireless Charger จะเป็นในตัวของรุ่น RS นะครับ คันนี้แบงค์ติดตั้งคิ้วบันไดสแตนเลสนะครับ เป็นของ Honda แท้ แล้วก็รุ่น EL จะเป็นเบาะหนังนะครับ ลูกค้าจะเป็นสีเทาๆดำๆ แล้วก็เดินด้วยด้ายขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่เปิดด้านหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ ประตูหลัง คันนี้ลูกค้าติดเพิ่มนะคะ จะเป็นม่านบังแดดด้านข้าง ก็คือแบบเป็นแผ่นบังแดดแบบนี้เลย เวลาลูกค้าแกะจะต้องแกะถอดออกมา แล้วก็จะมีซองใส่ให้แบบนี้นะครับ เบาะหลังสามารถปรับแล้วก็พับได้ 60-40 นะครับ เดี๋ยวแบงค์พับให้ดู พับลงมาแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือทำได้เหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็คือสามารถยกขึ้นมาก็ได้ ยกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็พับขาลง ก็สามารถขนของได้นะครับ จะเป็นของทรงสูงตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับ เวลาเอาลงก็ดึงขึ้น แล้วก็เอาลง ด้านหลังจะมีแอร์ตอนหลังให้นะครับ เป็น2ช่องเปิดปิดแอร์ได้เลย ไม่ต้องกลัวคนด้านผู้โดยสารด้านหลังร้อนนะครับ มีที่วางแก้วให้นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ตัวที่เปิดปิดกระจกด้านข้างเนี่ยจะดีไซน์ด้วยตัว Piano Black นะครับ สีดำเงา อันนี้ก็เป็นบุนุ่มนะครับ ไม่แข็ง เวลาลูกค้าใช้เท้าแขนก็ไม่เจ็บครับ ตรงนี้จะเป็นที่ล็อกเด็กนะครับ แบงค์จะแจ้งลูกค้าทุกครั้งว่าเวลาเราไปล้างรถแล้วถ้าเกิดอันดับแรกเลยถ้าเกิดเปิดจากประตูด้านในเปิดไม่ออกนะครับ ให้สังเกตตรงนี้ว่าที่ล็อกเด็กเนี่ยเขาเลื่อนลงมาด้านล่างหรือเปล่า บางทีเราไปล้างรถแล้วน้องๆพนักงานที่ร้านล้างรถนะคะอาจจะเช็ดแล้วมืออาจจะไปโดน ไม่ต้องตกใจนะครับ มาสังเกตที่จุดนี้ก่อน เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้แพงพาชมดูคร่าวๆสำหรับ Honda HRV รุ่น EL คันนี้นะครับ ตอนนี้รถมีทยอยลงมาเรื่อยๆนะครับ จากเทรลเลอร์แล้วก็จากโรงงาน ลูกค้าท่านไหนที่จองไว้รอรับรถตามคิวได้เลย ส่วนลูกค้าที่กำลังตัดสินใจรีบจองนะครับ หลังจองรอรถประมาณ 1-2 เดือน สอบถามเงื่อนไขโปรโมชั่นเดี๋ยวแบงค์ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับ สามารถแอดไลน์หรือโทรสอบถามได้เลย หรือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างสงสัยตรงไหน มีคำถามยังไง ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวแบงค์จะกลับมาตอบกลับให้นะครับ วันนี้แบงค์พาชมแค่นี้ ยังไงขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ